หลายคนคงสงสัยว่าทำไมจึงเกิดฝ้าหรือว่าละอองน้ำค่ะบริเวณโคมไฟหน้านะคะ
สวัสดีค่ะนุ่นลูกค้าสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะแต้วลูกค้าสัมพันธ์ค่ะกลับมาพบกับเราสองคนทีมลูกค้าสัมพันธ์ค่ะก็ต้องมีเคล็ดลับดีๆค่ะมาฝากลูกค้าทุกท่านนะคะค่ะหลายคนคงสงสัยว่าทำไมจึงเกิดฝ้าหรือว่าละอองน้ำค่ะบริเวณโคมไฟหน้านะคะทำไมคะน้องนุ่น
ค่ะ การเกิดฝ้าบริเวณโคมไฟหน้าสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยมี สาม ปัจจัยหลักค่ะ ปัจจัยแรกนะคะ เกิดจากความแตกต่างระหว่างอุณหภูมิภายนอกและอุณหภูมิภายในค่ะ ซึ่งสภาวะนี้จะเป็นตามกระบวนการธรรมชาติเลยค่ะ และฝ้าจะสลายไปเอง เมื่ออุณหภูมิภายนอกและภายในสมดุลกันค่ะ ปัจจัยที่สองค่ะ ก็คือการล้างรถโดยที่มีการจอดรถทิ้งตากแดดไว้นานๆค่ะ ตัวนี้อากาศร้อนจะทำให้อุณหภูมิสูงค่ะ และมีความชื้นสูง จะไหลเข้าทางโคมไฟหน้าค่ะ ตัวนี้ความชื้นจะไหลผ่านขั้วปลั๊กไฟค่ะ และช่องระบายอากาศ หากเราล้างรถทันทีค่ะ จะทำให้ระบายอุณหภูมิไม่ทันค่ะ ทำให้เกิดฝ้าที่หน้าโคมไฟนะคะ
ค่ะในส่วนของปัจจัยข้อที่สามนะคะล้างรถทันทีเมื่อโคมไฟมีความร้อนค่ะเมื่อโคมไฟมีความร้อนแล้วกระทบกับน้ำค่ะก็จะทำให้เกิดละอองหรือว่าฝ้านะคะค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปวิดีโอนี้ค่ะจะเป็นประโยชน์กับลูกค้าทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์ค่ะ
อย่าลืมกดแชร์ค่ะ
นึกถึง Honda ค่ะนึกถึง RAJAMOTOR KHONKAEN นะคะ